สวัสดีค่ะ ยูนาแฟมิลี่นะคะ มือใหม่หัดทำเกษตร วันนี้เราจะพามาดูปลาดุกยักษ์ เลี้ยงได้เดือน กว่า ไม่ค่อยได้ให้อาหารเท่าไหร่ มาดูว่า เราให้อาหารมันแล้ว มันจะ ตัวโตมากินเยอะไหม มาแล้วมาแล้วนี่ หอยเชอรี่เยอะมาก มือจะสั่นไปหน่อย เห็นไหมคะ ปล่อยประมาณห้าสิบตัว ปล่อยรวม ปลานิล แต่ไม่รู้ว่าปลานิลอยู่ไหม <laughs> ไม่ใช่เอาไปหมดเลยบอก อันนี้ข้าว ต้นข้าวจะสวยมาก เพราะว่า เป็นข้าวที่มันเกิดเอง ข้าวที่มันเกิดเองเราไม่ได้ให้วัวกินเนาะ ปล่อยเขา โตมาก ตรงนี้ที่เห็น เนี่ยคือเราเอามาดำ ทีนี้มันไม่เหลือ เชอรี่ รับประทานหมด อุ้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็หน้าแล้งก็จะแห้งไม่มีน้ำนะคะ แต่ว่าหน้าฝนก็ จะมีน้ำ ถ้าปลูกข้าวได้กอใหญ่ขนาดนี้เนี่ย น่าจะได้เยอะอยู่ อันนี้ไม่ได้ปลูกเพราะว่าเขาเกิดเอง ก็เลยปล่อย ปล่อยเชอรี่ไม่กัดนะคะ ปล่อย เพราะว่าน่าจะต้นมันจะแข็งมากแล้วละมั้ง เชอรี่ถึง ไม่กัด ไม่ได้ ไม่ได้ให้เยอะ ให้แค่วันละนิดวันละหน่อย สองรอบ บอกปลาดุกยักษ์ก็เลยซื้อมา ห้าสิบตัว ถุงละ ห้าสิบบาท ถุงหนึ่งก็ห้าสิบตัว ซื้อมาปล่อย ซื้อลูกปลาไม่เท่าไหร่หรอก ซื้ออาหารให้เขากิน ปล่อยให้เขา กินแบบธรรมชาติ อยู่แบบธรรมชาติ เหมือนปลาในนาเนาะ ปลาธรรมชาติ เขาก็อยู่ได้ก็เลยลองปล่อย อันนี้ก็ให้วันละครั้ง บางทีก็บางวันก็ไม่ได้ให้ บางวันก็ไม่ได้ให้ บางวันก็ ปล่อย ให้เขาหากินเอง หากินเชอรี่มั้ง กินเชอรี่ได้บ่ เพราะว่าเราไม่ได้ นั่นให้เขาเนาะ เราไม่ได้เอาเชอรี่มา ตีแล้วก็โยนให้เขา น่าจะกิน ถ้าจะให้เขากินเลยทั้งตัวแบบอย่างนี้นะ ไม่น่าจะกิน เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะ น่าจะกินอันเล็กๆได้ แต่อันใหญ่ๆไม่น่ากิน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อยู่นาแฟมิลี่บ้านนาชมทุ่ง ไร่นาสวนผสม มือใหม่หัดเลี้ยง หัดทำเกษตร ใหม่ไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ใหม่แล้วเนาะ เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ไปตลอด วันนี้ไม่ไม่มีแดดวันนี้ฝนตก ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย